สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา รีวิว griptape โฟมของ Fingerboard นะครับ เพราะว่าที่ใช้อยู่เนี่ยอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วมันลื่นแล้วนะครับ มันไม่ติดนิ้วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยน griptape ใหม่ อันนี้ซื้อมาสามแผ่นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองก็ตกซะ แผ่นละห้าสิบบาท อ่ะแผ่นละห้าสิบบาทเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหนึบขนาดไหนนะครับ ส่วน จะต่อแรม finger park อันนี้นะครับ ก็เอาไว้ในคลิปหน้าแล้วกัน เพราะว่าผมยังหา วัสดุแล้วก็อุปกรณ์ยังไม่ครบนั่นเองนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที วันนี้มาเปลี่ยน griptape แล้วก็ลองเล่นกันดูก่อนละกันนะครับ นี่นะครับ griptape สามแผ่น แผ่นละห้าสิบบาท มันก็เอ่อก็เนิร์ดเนิร์ดอยู่ อันเก่านี่ผมได้มาจากเอ่อของแถมนั่นเองนะครับ กับครั้งที่แล้ว fingerboard ตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทนะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวมาแกะ griptape นี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะแปะ เป็นแบบ แยก nose กับ tail นะครับ เวลาเล่นจะได้ แยกได้นะ โอ้โห สุดจะเหนียวแกะยากนะ อื้อหือ อุ้ยมันเหนียว เละพอสมควร อันเก่านี้แกะไม่เละขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็น griptape ที่แถมมานั่นเอง แล้วก็ ใช้ได้ไม่นานเท่าไหร่นะ มันก็ลื่นแล้วนะครับ ประมาณได้สองอาทิตย์เปล่าไม่รู้นะ น่าประมาณ น่าจะประมาณสองอาทิตย์นะครับ กับ griptape ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาลองตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะแยก nose กับ tail ไว้นะครับ โดยตัด ตัดออกนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ nose นะครับ อันนี้ tail เยี่ยมของส่ง รู้สึกว่ามันจะแบบ พอดีเลยนะ <laughs> ถ้าแปะไม่ดีนี่อาจจะเสียได้นะครับ เกือบเสียเหมือนกันนะแบบนิดเดียวเอง โอเค ทีนี้ก็ใช้ตะไบเล็บ ขัดออกนะครับ เอาแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ nose nose กับ tail นั่นเองนะครับ เวลาจับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่า griptape อ่า อันละห้าสิบเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยมันหนากว่า ตัว ที่แล้วนะครับ อันที่แถมมานะครับ โอเค ก็ ไม่ลื่นเหมือน ก็ไม่ลื่นนะ ต้องลองดูอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ตอนนั้นคือแบบมันเริ่มบางแล้วก็แบบเริ่มลื่นแล้วนะครับ โอเค จะมา kickflip ลงบันไดนะครับ วันนี้ จะทำให้ได้แล้วกันนะครับ เอาละครับก็ kickflip ก็คงได้เพียงเท่านี้นะครับ อย่างที่เห็นที่เห็นไปนี่คือเล่นน่าจะประมาณหนึ่งร้อยรอบได้นะครับ หัวเริ่มร้อนแล้ว เวลามาถ่ายให้ดูมันไม่เป็นอย่างที่ซ้อมมาเลยนะ ซ้อมมานี่แบบ โอ้โหอย่างดีเลยนะครับ แบบมั่นใจมากๆนะ เวลามาเล่นจริงปุ๊บ โอ้คนละเรื่องกันเลยนะครับ ก็น่าจะแบบออกมาแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะครับ เริ่มจะตึงๆแล้วนะครับ หัวตอนนี้นะครับ เพราะว่า แบบมันไม่ได้ดังใจจริงๆนะครับ แต่ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับท่า kickflip มันก็มันก็ยากกันแหละ เพราะว่าต้องลงบันไดด้วยนะครับ โอเคมาดูรีวิว griptape อันนี้แล้วกัน รู้สึกเวลาเล่นเวลาเล่นเนี่ยมันเออมันก็รู้สึกแน่นดีแน่นดีนะอ่า แล้วก็มันก็หนาด้วยนะครับ หนากว่าอันเก่านะ หนึบไหมมันก็หนึบโอเคนะสำหรับผมมันก็ แต่ว่า มันน่าจะหนึบได้กว่านี้เปล่าไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันมันเป็นยังไงนะครับ แต่มันก็โอเคสำหรับการเล่นแปะใหม่ๆแบบนี้นะครับ เล่นหนึบมันเล่นโอเค แล้วถ้าใครเนี่ยมีประสบการณ์นะช่วยมาแชร์หน่อยว่า griptape เนี่ยใช้ได้ประมาณ กี่สัปดาห์นะครับ กี่วันกี่เดือนนะครับ จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งลองมาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้ได้ดูแล้วก็ให้ผมได้รู้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็คงเอาไว้เอาไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันในวิดีโอหน้านะครับกับการทำแรมนะครับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวยังไงเจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะ บ๊ายบาย โคตรร้อนเลยนะครับ